สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และสิ่งที่อยู่ในมือผมตอนนี้ครับ ผมคิดว่ามันคือลำโพงบลูทูธที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยครับ มันคือลำโพงแยกร่างได้ครับฮะ แยกร่าง อย่างเฟี้ยวอ่ะ ฮ่าฮ่า Infinity คืออะไรครับลำโพงแยกร่างมันเป็นยังไงครับคืออธิบายให้ฟังอย่างนี้อะสมมติครับนี่คือลำโพงบลูทูธอันหนึ่งนะสมมติมันติดกันนะอะบลูทูธอันหนึ่งนะครับเราฟังเพลงอยู่ครับเอ้ยเบื่อจังครับอยากแยกฟังแบบหูซ้ายหูขวานะครับเราแยกออกจึ๊กแล้วมันเป็นแม่เหล็กด้วยครับอันหนึงเอาไปติดข้างซ้ายอันหนึงไปติดข้างขวาครับเราได้ยินเสียงแบบ stereo ครับสองข้างตุ่ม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 คิดดูดิมันเป็นแบบนั้นครับจนสิ่งอยู่ในมือผมมันเป็นแบบนั้นครับเฮ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะบอกที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ผมได้มาจาก Miniso ประเทศไทยนะครับเขาอยากจะส่งของให้ยูทูบเบอร์ต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วเขาบอกว่ายินดีจะส่งของให้เอาไปลองใช้ดูจะทำคอนเทนต์หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับผมก็คิดในใจเอาแล้วได้ของฟรีใครจะไม่เอาแล้วครับก็รับมาเสร็จปุ๊บมาดูเฮ้ มันเฟี้ยวมากครับผมอดใจไม่ได้ที่จะไม่รีวิวครับที่จะปล่อยผ่านไปครับเจอของเฟี้ยวๆอย่างนี้ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆต่ออย่างไงแหละครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างมาเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยยังซีลอยู่เลยครับแค่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่ยังไม่เคยแกะดูเลยนะครับมาแกะกล่องดูพร้อมกันแล้วทดลองใช้กันดูเลยครับนี่นะครับหน้าตาเต็มๆของเขาครับมองอันดับแรกมันจะเหมือนแคปซูลนะเหมือนแบบเหมือนยา <laughs> เหมือนเม็ดยาอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นอันที่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็นี่เห็นชัดเลยครับว่ามันแยกออกมาได้นะครับตรงนี้ไหนอ๋อนี่ราคาครับถ้าซื้อปกติราคาเขาอยู่ที่529นะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงเกินไปนะสำหรับลำโพงบลูทูธนะครับเราต้องดูความสามารถของมันก่อนว่ามันจะเฟี้ยวเหมาะสมกับราคาหรือเปล่าเนาะนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับที่สำคัญก็คือเป็นลำโพงขนาด3วัตต์มา2ตัวนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มี300มิลลิแอมป์นะเป็นลำโพงบลูทูธแบบ True Wireless ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อกันได้นะประมาณนี้คร่าวๆนะครับมาเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะผมว่าเพื่อนๆคงอยากจะเห็นตัวมาแล้วใช่ไหมครับสัมผัสแรกครับ ดูกันนะครับปึ๊บปึ๊บเฮ้ยสีเขียวเหมือนหน้าปกเป๊ะเลยครับ มาครับมีตัวลำโพงมีสายชาร์จแล้วก็มีคู่มือเท่านั้นนะครับโอเค มาเรามาแกะดูกันที่ตัวลำโพงเราเฟี้ยวขนาดไหนนี่เฮ้ยอย่างเท่อะเหมือนแคปซูลจริงๆครับว้า งามหยดย้อยหยาดเยิ้มครับผมตื่นเต้นดิเดี๋ยวมันจะยังไงเฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันเป็นแม่เหล็กตรงกลางครับนี่แค่จับติดก็ติดครับพอดึงออกก็แยกออกจากกันได้เลยนี่แยกเป็น2ตัวอย่างนี้ต้องเล่นแบบระบบ stereo ได้แน่นอนครับเสียงซ้ายขวาดุมดำดุมดำดุมดำโอ้ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับอ่ะเรามาดูรอบตัวกันก่อนดีกว่านะครับเราเสียบกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะปึ๊บติดกันไว้อย่างนี้ ที่ด้านหลังครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดอ๋อแยกกันเลยมันสามารถแยกเป็นคนละตัวได้ชาร์จทั้ง2ตัวได้เลยนะครับคือที่ผมบอกว่าแบตเตอรี่300มิลลิแอมป์ต่อข้างนะครับข้างนี้300ข้างนี้300ครับแล้วมันก็เหมือนแบบเล่นแยกกันอยู่ดีนะก็เหมือนมันใช้แบตเตอรี่ของใครของมันในการเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นพร้อมกันแบตมันก็หมดพร้อมกันไงประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่า300 2ข้างเป็น600อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือต่างคนก็ต่างใช้แบตของตัวเองไปประมาณนั้นนะหรือเอาจริงๆถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจเลยนะมันคือเนี่ยอันนี้ลำโพงตัวหนึ่งอันนี้ลำโพงตัวหนึ่งครับแต่เขาบังคับขาย2ตัว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง2ตัวเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อให้เล่นพร้อมกันได้ไงประมาณนั้นเอง โอเคเข้าใจแล้วครับมันคือความเฟี้ยวในอีกรูปแบบหนึ่งนะใช้ได้ใช้ได้อันดับแรกตรงนี้เราลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับกด ต้องกดยังไงกดค้างเหรอ สงสัยต้องชาร์จแบตก่อนแน่เลยครับแบตไม่พอ <laughs> สงสัยมาแบบแบตหมดนะครับทีนี้ผมต้องไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับต้องชาร์จทีหนึ่ง2ตัวด้วยนะมันมี2ข้างนะครับ <laughs> แป๊บนึงนะ
Lot of boring math later.
มาตอนนี้ผมชาร์จแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่มาดูกันนะครับเราเปิดเครื่องก่อนนะครับกดค้าง2ตัวเลย นี่ครับเป็นสีฟ้าๆนี่ครับพอมันชนกันปุ๊บมันก็เชื่อมต่อกันติดแล้วนะครับทีนี้เราก็เปิดบลูทูธโทรศัพท์ต่อได้เลยสมัยนี้การเชื่อมต่อบลูทูธมันง่ายแสนง่ายครับปุ๊บ แค่นี้เสร็จจบครับ <laughs> โอ้โหง่ายมากเสียงกับโทรศัพท์นึกว่าโทรศัพท์นะครับ มาทีนี้เรามาลองฟังเพลงกันดูดีกว่านะครับตรงนี้เดี๋ยวผมว่าปิดก่อนเดี๋ยวฟังความแตกต่างนะครับว่าถ้าเกิดฟังเพลงจากโทรศัพท์กับจากลำโพงเนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับลองฟังดูก่อนนะครับนี่เพลงที่ผมจะใช้ในการลองฟังดูครับ ตรงเนี้ยคือมันแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ อันนี้ซ้ายแล้วก็ไปขวาซ้ายขวาชัดมาก เดี๋ยวเพื่อนๆฟังก่อนนะครับอันนี้คือเสียงที่ผมใช้ในการทดลองนะครับคือเสียงเนี้ยมันเป็นดนตรีที่แยกซ้ายขวาชัดเจนมากครับดึงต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 ึงอยู่ขวาไหมครับแล้วก็แอดมาทางซ้ายอันนี้คือชัดมากครับผมอยากให้เพื่อนเห็นถึงความเป็น stereo ของเขาครับแยกออกมาแล้วก็ฟังเป็นซ้ายขวาแบบนี้นะครับเราฟังก่อนนะเสียงธรรมดาจากโทรศัพท์เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกท่อนแล้ว นะ เนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นสองข้างมันจะเป็นการเล่นกับเสียงสองข้างซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับรู้เรื่องแน่นอนครับมาทีนี้เรามาฟังเสียงจากลำโพง miniso ตัวนี้กันดูนะครับผมวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับลองฟังดูก่อน นะ อะไรประมาณนี้นะครับ คือเรามาพูดกันเรื่อง character ของเสียงก่อนนะครับ เสียงตัวนี้ที่ได้ยินเพื่อนได้ยินไหมครับ จะเป็นเสียงออกแบบท้วมๆกลมๆนะครับ แต่ไม่ใช่ลำโพงที่เบสดังครับ ก็เป็นเบสระดับปกตินะ พอได้ยินพอฟังออกแต่ไม่ถึงกับตุ่มตุ่มสนั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ มวลเสียงโดยรวมอ่ะมันออกกลมๆ ฟังเป็นลูกกลมๆ เดี๋ยวเพื่อนฟังใหม่ลองนึกภาพวงกลมตามไปนะครับ จะเข้าใจว่าเสียงกลมๆคืออะไรนะครับ มันก็ดีสำหรับคนที่ชอบในโทนแบบนี้นะครับ แต่นี่แล้วแต่คนนะครับ เหมือนส่วนตัวผมชอบแบบเบสหนักนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับ แต่มันมาตอบโจทย์ตรงนี้สิครับ เอาใหม่นะครับ มาผมแยกออกสองข้างอย่างนี้ครับปึ๊บ ผมวางทั้งสองตัวเนี่ยไกลสุดจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนข้างซ้ายข้างขวามันมีบอกไหม หรือว่าไม่เกี่ยวได้หมด อันไหนก็ เดี๋ยวตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอันไหนข้างซ้ายข้างขวานะเขามีบอกไหมว่าอันไหนซ้ายไหนขวาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะ อันนี้ ขวาน่าเป็นอย่างนี้นะเดานะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะลองดูนะครับ ถ้าเป็นฟังเสียงออกอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับอ้าว มาแล้ว นี่ เอ้ยมาแล้วนี่ครับ อยู่ไหนเนี่ย ว้าว จะอะ โอ้เห็นไหมสองข้างเลย โอ้ย วู้ เย้ดีมากเข้าใจที่ผมพูดไหมครับเห็นไหมมันแยกออกสองข้างได้อย่างสบายบือจะดีโบเห็นไหมครับโคตรมีมิติครับเมื่อฟังทางนู้นน่ะมันอาจจะรู้สึกแบนๆพุ่งเข้าธรรมดาครับแต่ส่วนตัวผมครับเสียงที่ได้ยินครับ มันมีมิติครับมันดู happy มันรู้สึกตื่นเต้นน่ะเมื่อกี้ผมเต้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยโดนชอบมากอันนี้แต่พอแยกฟังอย่างนี้เสร็จแล้วอย่าลืมเก็บทุกครั้งนะครับไม่งั้นหายแน่นอนครับไม่งั้นเดี๋ยวพอวันหนึ่งมาเฮ้ยตัวหนึ่งไปอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งหายไปไหนหายไปแล้วเนี่ยหายไป อะไรก็ว่าไปไม่แน่ครับอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้นะครับเล่นเสร็จก็ติดกลับไปทุกครั้งนะครับถึงตัวเนี่ยมันทำงานแบบแยกจากกันได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในการเชื่อมต่อนะครับเมื่อกี้ผมลองทำดูเล่นๆครับถ้าผมปิดตัวหนึ่งเปิดตัวหนึ่งครับมันเชื่อมต่อไม่ได้ครับบลูทูธมันหาไม่เจอครับเหมือนมันถูกเซตมาว่าจะต้องทำงานร่วมกันเท่านั้นครับเราต้องเปิดทั้ง2ตัวเพื่อเชื่อมกันก่อนถึงจะต่อเข้ากับบลูทูธโทรศัพท์ได้อันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรเขาใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับแต่ต้องเป็นแบบนี้ครับอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะซื้อกล่องหนึ่งหารกับเพื่อน2คนอย่างนี้ เอาไปเธอไปตัวหนึ่งฉันได้ไปตัวหนึ่งอย่างนี้พอเรามาเจอกันแล้วค่อยมาอาจิกอาจิกกัน <laughs> อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ครับมันต้องใช้ทีเดียว2ตัวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตรงตูดตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กไงแม่เหล็กนี้ไม่ได้มีไว้ติดกันเองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันเอาไว้ติดกับอะไรก็ได้ครับบ้านผมก็ไม่มีอะไรเป็นเหล็กเอาซะเลยเอาติดกับโต๊ะนี้แล้วกันโครงของโต๊ะตรงนี้เป็นเหล็กนะครับถ้าเราเจอเหล็กอย่างนี้ครับเราติดได้เลยครับ เห็นไหม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเราก็ติดสมมติว่าเป็นอีกเหล็กที่อื่นแล้วกันเห็นไหมเราสามารถติดแบบนี้ได้ครับโอ้โห สุดยอดครับลำโพงอะไรครับติดอย่างนี้ได้ครับแล้วเราก็เปิดเพลงได้ปกติครับ มา ปู้ โอ้ แล้วคือมันก็ฟรีนะครับระหว่างเล่นอยู่แล้วก็สามารถยกถอดเอาไปไหนได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เล่นอยู่นะครับ อุ้ยหล่น นี่กันกระแทกด้วย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เห็นไหม อ๋อผิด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  อ่ะ อ่ะจ้ะ อ่ะอ่ะ จ้ะว้าว วู้ อ้าวประมาณนี้ครับว้าวเยี่ยม อย่างเฟี้ยวเลยเนาะเห็นไหมผมจะปล่อยผ่านไปจะไม่จับมารีวิวได้ยังไงครับไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหมแล้วตัวนี้ครับมันยังบอกสถานะได้ด้วยครับก็คือเหมือนจะเพื่อนๆดูวิดีโอผมอยู่ครับแต่เพื่อนอาจจะลืมว่าดูช่องอะไรอยู่นี่ครับมันบอกได้ครับว่าเพื่อนกำลังดูช่องอะไรอยู่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวผมถามเพื่อนนะครับลำโพงตอนนี้เพื่อนๆดูช่องอะไรอยู่
คุณกำลังชม555 Infinity
ว้าวเห็นไหมครับตอบได้ครับสุดยอดอ่ะเป็นเหมือนแบบ Google Assistant อย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้คือเป็น Miniso Assistant นะครับอ่ะไม่เชื่อละสิเดี๋ยวผมถามใหม่อีกคำถามหนึ่งก็ได้ครับที่ลำโพงจะตอบไม่ได้แน่ๆครับลำโพงกินข้าวหรือยัง
จะกินหรือไม่กินไม่จำเป็นต้องบอกนะจ๊ะ
เย้ย อ๋อมีกวนกับ อ่ะไหนๆก็ไหนละเอาลำโพงนี้ช่วยทำมาหากินหน่อยละกันนะครับถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอของผมแล้วไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆต้องทำยังไงครับคุณลำโพง
เลิกกดซับไปซะช่องนี้อ่ะ
เฮ้ยกดผิดผมกดเลือกเพลงไฟล์ไหนเนี่ยโอ้โหเอาหายไปไหนแล้วที่บอกให้เพื่อนมากดติดตามเฮ้ย คำครับผมอัดเสียงใจลงไปนะนั่นแหละแค่อยากจะให้เห็นความเฟี้ยวแค่ตรงนี้แหละที่มันแยกได้เอาไปติดตรงไหนได้กลับมาต่อกันได้แล้วโอ้โหแยกซ้ายขวาดุมดำดุมดำครับชอบมากๆนะครับถ้าเบอร์สนใจสั่งซื้อนะครับผมจะหาลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับไม่แน่ใจนะว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับสรุปแล้ววิดีโอนี้ไม่มีอะไรแค่อยากอวดของเจอของเฟี้ยวไงว้าว นะครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าไปทำตามลำโพงบอกนะอย่ากดเลิกติดตามนะไม่เอานะอย่าไปฟังเขานะฮะยังไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวไปเช็คสมองก่อนคนอะไรคุยกับลำโพงได้ครับ <laughs> โอเคไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวมันทิ้งกันเลยนี่เดี๋ยวอ้อยอ้อยอ้อย โอ้อาการหนักแล้วผม